สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ผม Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิมเนาะ คลิปที่แล้วก็พาพี่น้องไปเบิ่งลุ่มน้ำพองเนาะ คนลุ่มน้ำพอง ดีใจหลายที่ลำน้ำพองกลับมาเป็นสภาพคือเก่าตั้งแต่สมัย Winya เป็นเด็กน้อย มีแหน มีผักปอดผักหยังเต็มพองตะกี้นะครับเนาะ แล้วก็มาอีกช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมา ผักปอดผักหยังบ่มีเลย นำลำน้ำพองนี่แหนเหนอบ่มีเลย เกลี้ยงตับ แต่ปัจจุบันนี้มีแล้วครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็เลยพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ อยู่ไฮ่พอง ทางหนองแขนะครับเนาะ ทางหนองห้อยจระเข้พุ้นล่ะนะครับเนาะ ลงมาไฮ่นะครับ มาเฮ็ดไฮ่ พาไปเบิ่งนะครับ บรรยากาศ นี่นะครับ ไฮ่นะครับ ไฮ่พอง ไฮ่พอง พองคือกันอยู่ครับ ไฮ่นามื้อเช้านี่อยู่ท่าหินโฮม เขาเจ้าเอิ้นท่าหินโฮม มาพี้แม่นทางหนองแขนะครับ ทางหนองแขห้วยยางนะครับ เบิ่งดูนะพอง เบิ่งดูชายฝั่งพี่น้อง มันมีหญ้ามีคา เห็นบ่ ฝั่งตรงข้ามคือกัน มีแหนมีหญ้าขึ้นเขียวตึง เป็นธรรมชาตินะครับ ที่แรก Winya ก็สิว่าจะถ่ายให้เบิ่งเด้ มานั่งเบิ่งบรรยากาศลมวีวีเย็นๆ แล้วก็เสียงนก พุ้นน่ะ เบิ่งเสียงนก พุ้นน่ะ นกบินแซวๆ อยู่พี่น้อง เนาะ เห็นบ่ ก็คือว่าความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมานะครับ แสดงความอุดมสมบูรณ์ ความเป็นธรรมชาติกลับคืนมาอีกนะครับพี่น้องเนาะ เนี่ยปลูกมันเนี่ยนะ Winya ก็มาปลูกมันไว้นี่นะครับพี่น้อง ปลูกมันไว้เนาะ นะครับ ปลูกมันไว้ อันนี้ไฮ่พี่ไฮ่น้องนะครับ ไฮ่ท่งนี้เนาะ ตั้งคิดฮอดตั้งแต่เป็นบ่าวน้อย มานำอีพ่อนำอ้ายนำชายเนาะ แบกบักจก แบกมีดปะขอ แบกเลื่อย บ่แม่นเลื่อยดอก แบกขวาน ขวานแบบโบราณน่ะ มาหยังแม่นบ่พี่น้อง มาตัดไม้ ตัดไหล ตัดต้นไม้ลงมื้อละต้นสองต้น แล้วก็เผาท่อน เผา ส่วนที่เป็นไฮ่เป็นนามาเนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้มันก็บ่ทันได้แปลนจั่งซี้ดอก เพราะน้องนุ่ง เพราะเฮาเฮ็ดไว้แม่นบ่ พอเป็นรูปเป็นทรง เป็นรูปเป็นไฮ่นา เอาไว้หม่องนี้ไว้ ก็พ่อแม่เฮ็ดไว้ก็ให้น้องให้นุ่ง ให้ลูกให้หลานนั่นล่ะ เว้าซื่อดอก ให้ลูกเฮ็ดไว้ให้ลูกให้เต้า เพื่อสิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแม่นบ่ครับ ผู้อ้าย กับพ่อกับแม่ก็มาบุกเบิกนะครับ บุกเบิก มันก็บ่ได้งามสิดอก เพราะเฮาใช้แฮงเนาะ คนสับไม้ไผ่ลง ตัดไม้ไผ่ลงเผามื้อละนิดมื้อละหน่อย มื้อละนิดละหน่อย พอแปนอ้อเจาะก็พาปลูกอ้อย อีพ่อก็พาปลูกอ้อย ปลูกถั่ว ปีรุ่นมาก็ได้ส่ำนั้น เฮ็ดเบิกมา เบิกมา พอเป็นรูปร่างออกมา พอน้องนุ่งใหญ่มาแม่นบ่ น้องนุ่งก็มาสานต่อครับ เฮ็ดต่อไว้ น้องนุ่งเฮ็ดไว้ก็เพื่อให้ลูกให้หลานเขาเจ้านั่นล่ะ พอแบ่งปันกันเบิด สมบัติอีพ่ออีแม่เฮาเฮ็ดไว้นี่ สิมาแบ่งปันให้ผู้ละเท่าใดก็ได้ ก็แล้วแต่ มีพี่น้องจักคนก็แบ่งให้มันท่อๆ กัน ให้คนกู้คนน่ะนะครับ อีพ่ออีแม่เพิ่นสั่งเอาไว้ แบ่งให้มันเทิงกัน ให้มันท่อกัน พี่น้องกัน แม่นบ่ครับ เพิ่นก็เฮ็ดไว้ให้ น้องนุ่งก็หน้าที่ของน้องนุ่งก็มาสานต่อ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ อีพ่ออีแม่เฮาบ่ยังแล้ว ก็อ้ายชายน่ะเฮ็ดสานมา สานมา ต่อมา ต่อมาได้เป็นไฮ่เป็นนานะครับเนาะ มียันบุญคุณพ่อแม่นี่เหลือหลายเด้อครับเด้อ บุญคุณพ่อ บุญคุณแม่ บุญคุณอ้าย บุญคุณชายที่เพิ่นบุกเบิกไว้ให้นี่ อย่าลืมบุญคุณเพิ่น มันสิได้เจริญนะครับ สิได้เจริญรุ่งเรืองเด้อ น้องนุ่งทุกคนฝากไว้ให้คิดเด้อนะครับ น้องนุ่งสร้างแปลงมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะอ้ายชายแปลงไว้แล้ว พ่อแม่แปลงไว้แล้ว น้องนุ่งก็มาแปลงต่อ มาแปลงเพื่อไว้ให้ลูกให้หลานหมู่เจ้าต่อไป แม่นบ่ครับ นั่นแหละครับ นะครับ มันเป็นวัฏจักรนะครับเนาะ เป็นวงจรชีวิตของมนุษย์เฮานะครับ อ่ะ ไปเบิ่งฝั่งพองพี่น้อง ลงไปคุยเบิ่งนำฝั่งพองนำกัน โอ้ มันก็งามๆ เด้พี่น้อง มันดินท่ามนะครับ มันดินโขงนี่พี่น้อง ดินนี่พี่น้อง สิบอกฟังนี่ นี่ดิน นี่เห็นบ่ คันแห้งๆ นี่ แห้งอีหลีนี่ ทุบ พุ้นน่ะ ทุบก็บ่แตกพี่น้อง มึงดู ดินมันแก่น ไผก็บ่เข้า เห็นบ่ มึงดู คันถืกฝนเด้พี่น้อง บาดนี้ ผุย้วยๆ ย่างนี่โลมบัวบาบัวบาเด้ครับ แถวนี้บ่ได้เด้นะครับ มันเฮ็ด มันก็เป็นดินแบบนี้นะ เฮาสิปลูกอิหยัง เฮาก็พิจารณาเบิ่งนะครับ แต่ Winya มาปลูกมันนี่งามคักนะครับ งามอีหลีเพีย ต้นบักใหญ่ หัวนี่บ่ต้องหัวนัก แตกมีบ่ยากนะครับ เบิ่ง เสร็จให้เบิ่ง เห็นไหม เนี่ย เนี่ย ทุบบุบุบีบีเลยพี่น้อง เห็นบ่ ทุบให้เบิ่งนะครับ ก็สิได้อยู่นั่นล่ะครับ ฮอยเขาเจ้าแกะเบิ่ง ไปเบิ่งบ่หัน เขาเจ้าแกะเบิ่ง เขาเจ้างัดเบิ่งครับ เนี่ยพี่น้อง มันงามแม่นบ่ มันแตกมีมายา เขาเจ้ามาขวดเบิ่ง ก็ย้อนว่าเขาเจ้าก็อยากฮู้เนาะ ก็บ่ว่ากันดอกพี่น้อง มาเบิ่งได้อยู่เด้อ แต่ว่าอย่ามาขัด แต่มางัดแงะ <laughs> ผมเด้อ มึงดู เขาเจ้ามางัดแงะเอาไปเนาะ นี่ครับ หัวมันเบิ่ง นี่ เห็นบ่ครับนี่ หัวดกแท้พันธุ์นี่ นี่ พันธุ์ตัวนี้นะครับ หัวดกรอบทิศทางเลยนี่ เพีย แม่นเบิดนี่พี่น้อง เพีย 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 แม่นเบิดนะครับเนาะ เพีย เห็นบ่ นี่นะครับ มันนะครับ เอาถมไว้ มันแห้งแฮงพี่น้อง มันแห้งแฮงโพดนะครับ ดินมันแห้งแฮง พุ้นละ ฮอยเขาเจ้างัดตัดไปก็มี <laughs> โอ้ย จะพากันเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะนะครับ พุ้นน่ะ ฝนมาจั่งสิกู้นะพี่น้องเนาะ นี่ครับ มัน เขาเอิ้นว่าพวงเพชรว่าซั่นว่า พวกเขาเจ้าเอาดูกมันมาว่า นะครับ เอามื้อกู้สิมาถ่ายเบิ่งอีกคือเก่าล่ะพี่น้องเนาะ ดินนี่แตกมีง่ายๆ บ่ครับพี่น้อง ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ เฮาบ่มีเวลาได้เฮ็ด เขาเจ้าปลูกอ้อยมันสิงามว่าซั่นว่า นะครับเนาะ ก็เห็นแล้วเนาะ หัวมัน มันนี่บ่แม่นว่าพันธุ์ แต่ละพันธุ์นี่สิปลูกดิน แต่ละดินบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ มันแต่ละพันธุ์นี่ต้องปลูกดินอีหยังจั่งสิงาม ดินทรายนี่ ไปปลูกมันที่มันอ่อนแอจักหน่อย มันก็สิบ่ต้นแข็งแรง คันมาปลูกสิสู้บ่ไหวครับ พันธุ์ที่ว่า มันที่ว่าคนแต่ละพันธุ์เราต้องเบิ่งเนาะ เราศึกษาเบิ่ง บางพันธุ์นี่ปลูกดินทรายปลูกงามนะครับ หัวก็ดกนะครับ แต่ไปปลูกดินทรายหัวบ่ดก ต้นงามกะ แต่ว่าหัวดก หัวบ่มีแหมครับเนาะ ครับ กะพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ เฮ็ดหยังเฮาศึกษาเบิ่ง Winya พาเที่ยวก็ โอ้ย สุดสิมาเป็นเนาะ แต่กี้เฮ็ดแตะการแตะงานอะไรก็ได้ พอมาเฮ็ดอีหลีแล้ว โอ้ย พี่น้อง เมื่อยแอแล มาเฮ็ดงาน มาเฮ็ดยามเฒ่าเด้บาด เฮ็ดแหน่ก็เมื่อย หอบแฮกๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า มื้อนี้ขี่ซาเล้งเข้ามา บุกเข้ามาเลยเด้ครับ เพีย รถพ่วง ขี่รถพ่วงเข้ามา เข้ามาฝั่งพองพี้แหละ มานั่งอยู่ฝั่งพองเย็นสบายสบายเพีย ไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ฝั่งพอง นี่นะครับ โอ้ย มีแฮง ลมมันเย็นพี่น้อง ลมมันเย็นซวยๆ ให้ ไป ลงไปเบิ่งข้างล่างเป็นจั่งใดแหน่ เอามือจับโทรศัพท์ถ่ายเด้อพี่น้อง มันอาจสิบ่นั่น โอ้ย พี่น้อง หน่อไม้แนวนี้แหม เอาโพดโพแท้ หน้าฝนนี่กินนำบ่ทัน มีแต่หน่อส่ำขา ส่ำขาต้อยเฮานี่แหม หน่อใหญ่นะครับ มันสั้นเด้ ฝั่งพองสั้นเด้ครับเนี่ย ต้องหาหม่องจับดีๆ นะ นี่ เฮ็ดหยังจ้องงองจั่งซี้ แสดงว่าเขาเจ้ามาตกเบ็ดเด้ มาซิดเบ็ดเนาะ บ้านข่อยสิเอิ้นมาซิดเบ็ดนะครับเนี่ย เขาเจ้ามาซิดเบ็ด เอ้า เล้าบั้งไฟเด้เนี่ย เนี่ย เล้าบั้งไฟนะ มันจะเล้าบั้งไฟ นะครับ นี่เบิ่งดูฝั่งพองนะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ลมดีดีพี่น้อง สังเกตว่าลมดีบ่ดีกันนี่ เห็นบ่ ขึ้น เห็นบ่ ย้วยย้วยย้วย น้ำพองนี่ไหลยาวยาว ลมพัดมานี่เย็นช่วยๆ ลมมาในฮูพองนะครับเนาะ เป็นกอไผ่ เนี่ย คันเฮาดูมันนะพี่น้อง บริเวณนี่ เฮามาปลูกผักปลูกหญ้าปลูกแนวกินแนวกินนี่ได้เบิดล่ะครับแถวนี้ คันดูเด้ ติอย่างเดียวว่าขี้คร้านนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันขี้คร้านมันเมื่อยเด้ คนเฮามันเฒ่าเนาะ คันดูบ่อึดแต่หม่องสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ นี่ พี่น้องสังเกตบ่ สังเกตหม่องนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ป่าแหน ที่ Winya ว่าลำน้ำพองคืนมาสภาพเดิมน่ะ ก็คือ นี่นะครับ เห็นบ่ มันมีแหน เห็นบ่พี่น้อง มีแหน เดี๋ยวลงไปเบิ่งจักหน่อยกันนะ ได้บ่ นะครับเนาะ นี่ มีจอก มีแหนมาครับเนาะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ มีเถาพร้อม เห็นบ่ มีแหนขึ้นมานี่ นี่ เห็นบ่ครับ แหนนี่ มีแหน มีเถาแบบนี้ขึ้นมาพุ้นหลายหลาย เห็นบ่ แสดงว่าน้ำลำน้ำพองเฮานี่ คืนมาสู่แบบธรรมชาติแล้วครับพี่น้อง เนาะ แหนพวกนี้เกิด เถาเกิด ก็แสดงว่าสารเจือปนสิบ่มีแล้วล่ะเนาะ ภาวนาดีใจนำนะครับเนาะ บรรยากาศจังซี่แหละครับ บ้านๆ เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศบ้านๆ ถ้าสมมุติว่าเฮาอยู่บ้านมันฮ้อนแม่นบ่ Winya คิดไว้อยู่เด้อ เดือนเมษานี่ คันบ่ไปไสก็สิเอาเบ็ดมา โยนป๋อมไว้นี่ หย่อนปักเบ็ด อาจสิหาเฮือมาขี่ใส่เบ็ดนำฝั่งสิครับเนี่ย นำเฟือยสิ โอ้ย ปลาค่อ ปลาโหลด ปลาไหล ปลากา โอ้ย เบิดอยู่กินนะครับ นำลำพองเนาะ นั่นแหละครับ ความเป็นธรรมชาติ ความอุดมสมบูรณ์ น้ำพองใสสะอาด ปลากะบ่อึดอยู่อึดกินนะครับ บ่ว่าสิเป็นผักปลานาน้ำนะครับ นำฝั่งพองบ่อึดแนวอยู่แนวกิน เถาก็กินได้แล้วคู่มื้อนี้ เขาเจ้ามากินแล้ว เก็บไปกินแล้ว ต่างเฮ็ดสุกเนาะ บางคนก็ยังกินดิบอยู่ ก็แล้วแต่นะครับ เป็นวิถีชีวิตแต่ละคนเนาะครับ แต่ละท้องที่ อาจจะกินดิบก็มี กินสุกก็มีนะครับ นี่บรรยากาศ บรรยากาศแบบนี้พี่น้องว่ามันชื่นใจเด้ อยู่บ้านฮ้อนๆ แม่นบ่ คันเฮาเปิดแอร์มันก็ได้อยู่ แต่เปลืองไฟเด้พี่น้อง เปลืองไฟเนี่ย เอาซาเล้งมาจอดใส่แล้วเอาสาดมาปูนั่งอยู่เทิงหั้น โอ้ย บรรยากาศ ฮ้อนก็เฮ็ดขัว บ่แน่เด้ อาจสิเฮ็ดขัวน้ำลงไปนี่ เฮ็ดโดดน้ำตามเนาะพี่น้องเนาะ สร้างคอนเทนต์ได้อีกพุ้นตั๊วนะครับ <laughs> โดดน้ำเล่นน้ำสงกรานต์ เขาเจ้าไปเล่นอยู่หม่องอื่นมันก็ฮ้อนก็เมื่อย มาเล่นอยู่น้ำพองเย็นๆ แล้วก็ โอ้ย มีแฮงแต่พี่น้องเนาะ เอา เนี่ย บรรยากาศ บรรยากาศฝั่งพอง ชมบรรยากาศฝั่งพองนะครับเนาะ ชมบรรยากาศนำไฮ่นำนา นำฮั้วนำสวน ปลายังถืกเบ็ดเขาเจ้าตายบ่ คูรูอยู่นั่น ปลาเอ้ย ปลาตัวบักใหญ่พี่น้อง ตายคูรูอยู่ จั่งซี้แหละครับ บ่อึดบ่กินดอกนี่ ตัดออกดีๆ เฮ้ย เนี่ย ไปนี่ คันบางเด้อ แลงๆ ต้องบางสิมาถางออกเบิดล่ะ โกนออก โกนออก ครับ หาปลูกผักไว้กิน หาปลูกแนวหยังอะ ต้นไม้หยังแนวมันกินได้นะครับ ริมน้ำแบบนี้เนาะ นะครับ ปลูกบักหยังอะ แนวมันสิกินได้ก็คือคันเงาะแหน่ มังคุดมันก็ปลูกอยู่นี่เนาะครับ คิดไว้ว่าหันดูเนาะ ย้านแต่บ่ดูล่ะ <laughs> เขาเจ้าว่าบ่ย้านหยัง ย้านแต่ขี้คร้านว่าซั่นว่านะครับ เอ้า พี่น้องบ่คิดหยังหลายดอก ก็คือบรรยากาศ นำฮั้วนำสวน นำไฮ่นำนา นำลำน้ำพองต่างๆ Winya พาเที่ยวก็คันว่างก็ไปเที่ยวทำบุญก็สิเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ไปเฮ็ดบุญไส ไปเที่ยวไสก็สิเก็บให้พี่น้องเบิ่ง ไปกินข้าวหม่องใดแซ่บ ร้านอาหารใดแซ่บก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง คันบ่ได้ไปไสก็มาอยู่นำฝั่งพองก็ถ่ายลำพองให้พี่น้องเบิ่ง คนมักถ่ายนะครับ จั่งซี้แหละนะครับ ยูทูบเบอร์หลายๆ ท่านเพิ่นก็เฮ็ดไว้เบิดนั่นล่ะ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ถ้าพี่น้องอยากเบิ่งอยากชมนะครับ เอา ส่ำนั้นล่ะพี่น้องเนาะ สิได้ตัดไม้ไผ่ไปเฮ็ดกระต๊อบไว้เถียงนาพองกัน ทาหินโฮมหมดละนะครับ เนี่ย ไม้ไผ่หมู่นี่ เฮ็ดตะแคร่นั่งได้เด้ครับเนี่ยเนาะ เอา ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง มันสิยาวเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามให้กำลังใจนะครับเนาะ คันชอบบรรยากาศแบบนี้ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา อยู่ลำน้ำพองแบบนี้ กดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นเบิ่งนำแหน่เด้อ บรรยากาศจั่งซี้ ฮ้อนๆ แล้วก็เปิดเบิ่งซะแล้ว โอ้ย มีแฮงนะครับนะ ที่ลำน้ำพอง วันนี้ ณ ที่ลำน้ำพองเด้อ คลิปนี้นี่ วันนี้ ณ ที่ลำน้ำพองนะครับ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านครับ กระผม